มาถึงจุดชมวิวบนเขาใหญ่ จุดต่อไปจากจุดพักที่หนึ่งนะครับ นี่ครับ ให้ทีมงานช่างไกรได้ออกจากรถแล้วก็ขึ้นสะพานเชือกนะครับ นี่ครับ ครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ รถจอดอยู่ตรงโน้นนะครับ นู่นครับผม มาให้ วันนี้วันหยุดนะครับ พาทีมงานช่างไกรมายังเขาใหญ่นะครับ ตอนนี้อยู่ข้างด้านบนนะครับ นะครับ โครงการพัฒนาเส้นทางศึกษาธรรมชาติในพื้นที่ป่าอนุรักษ์นะครับ เฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหาราชมงคลพิธี ราชราชาภิเษกนะครับ นี่คือสะพานนะครับ เราเดินไปตามทีมงานช่างไกรนะครับ มาพี่รันมา ไป ตอนนี้กำลังข้ามสะพานนะครับ นี่ครับ โอ้โหโยกเยกเลยครับตอนนี้ สะพานเรานะครับ แปลว่าเราหนักน่าดูเลย เดินทีกระเทือนนะครับสะพาน <laughs> โอ้โหโยกโยกครับ เป็นสลิงนะครับ นี่ครับ สลิงอย่างหนาเลยนะครับ เราก็เดินข้ามมาอีกฝั่งหนึ่ง เย็นนะครับ เย็นแล้วโอ้โหพอเดินมาถึงตรงนี้โอ้โหเย็นเลยครับ เยือกเย็นเลยครับ โอเค เรามาถึงในอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เดินข้ามคลองมาเป็นสะพานไม้นะครับ นี่ครับ ไปเราไปเดินป่าตามทีมงานของเราไป ไปไหนกันหมดแล้วเผลอแป๊บเดียว นี่ครับ เคยมาไหมตรงเนี้ย ไม่เคยมาแล้วปะ
ไม่เคยมา
ครับ นี่มาเช็คอินที่ด้านบนของเขาใหญ่ครับอ่ะเดินไหวไหมเนี่ย เมื่อกี้พาไปนับบันได
ชื่นใจ
ไปครับ
ติดแอร์
เนาะ
ไม่ยอมปิดแอร์เลย โอ้โหหวาย
อืมขนมหวาน
เนี่ยหวายหวาย
อ๋อกินได้ไหมอันนี้
ต้นหวาย ก็ กินเรื่องกินน่ะกินได้
อ๋อ
โอ้โหเย็นแล้วครับเข้ามาด้านในของ
แต่รสชาติ คนจับปาก
อ๋อ
นี่ยังอายุยังไม่มากเท่าไหร่
อืม
โอ้เข้าไปลึกแท้ไม่กลัวกันเหรอ
มีทางเข้ามา ต้นหวายนี่ไงที่เขาตัดเอาไปทำหวายอ่ะแต่ก็มี
อืม
นี่ยังไม่เป็นต้นนี่เป็นต้นอยู่ต้นเล็ก น่าถ้าไปเผาจะเป็นไง
อืม
เริ่มเป็นหวายก่อน
อืม
เขาจะลอกเอาหนามออกว่า
ได้ยินเสียงแจ้วแจ้ว
อืม
ไปถึงไหนกันเนี่ยโอ
ทำไมที่
้
ลุงรันไปเปิดป่า
แบบนี้ที่บ้านในไร่ก็แบบนี้
แบบนี้เลยต้นไม้สูงแบบนี้เลย
แบบนี้แหละ แต่ที่ไปเปิดป่านั่นคือมันเป็นป่าสัมปทาน
โอ้โห รอยอะไรครับเนี่ย
อ๋อ
เขตบ้านเราเป็นป่าสัมปทาน
อย่าบอกนะรอยช้างจัดการเนี่ย
ทาง รอยรถลงวิ่ง
ค่ะ
ถ้าเป็นป่าจริงเขาบอกตรงนี้
อืม
ต้นไม้ใหญ่ลงเรื่อยเขาสัมปทานมันไง
อืม
พอสัมปทานเสร็จแล้วเราเข้าประชาชนก็เข้าไปอยู่
ออกทางเดิมใช่ไหมเนี่ย
พอเข้าไปอยู่แล้วอาศัยเดินทางตามรอยรถ
อืม
ลากแบบ
ค่ะ
ในเมืองนอก
อืม
เดินตามทางนั้นเป็นทางมาโดยตลอด
อืม นี่อะไรย่านางวะเนี่ย
อืม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เหมือนย่านาง
เออ
ตาเต้อยู่ไหนนะ เต้ นี่
เออ
เดินเร็วจัง
สวยนก
ไปถึงไหนกันแล้วน่ะ
อ้าวอ้าวมีคนอยู่ตรงนู้นด้วย
ไม่เป็นไร
ไปเฮ็ดหยังเนาะ
เกี่ยว
เอ้า พ่อใหญ่จันตี ตกใจ
<laughs>
แต่ว่า
ไป
โอ้โห
แต่ว่า
โอ้
อะไรเนี่ยอันนี้เขามาปลูกไว้หรือมันปลูกเอง
ขึ้นแล้วครับตอนนี้
อันนี้ปลูกไอ้ขึ้นเองทั้งนั้นแหละ
ก็ไงเนาะ
อันนี้น่าจะเป็นเอกไอ้
เลยบ้านเฮา
ครับ
เลยบ้าน
ต้นอะไรเนี่ย
อันนี้ขาปลาไหม
อันนี้คาป่า
อ๋อ
เฮ้ยครับป่า โอ
นี่อยู่นี่
้
ทับทิม
คาปลาครับโอ้โห
ใหญ่เลย
นี่ก็ต้นบา
ต้นใหญ่ครับ
ต้นบา
ฮอดแล้วบ่
แต่เราเดินเลาะลำธารไม่น่าเชื่อ
เนาะ
เออ
ตามมา โอ้
เดินป่าธรรมชาติ
พาคนปลูกมาเดิน
นี่เดินป่าเนาะ
เออเดินป่า
เดินเลาะไปครับ
โอ้
อ้าว นี่ใครทำไม
เห็นลิงวะเจ้ยเห็นลิงไหม
เห็นอะไร มีนกไหม นับได้กี่ตัว
พาทีมงานมาเดินป่าครับ <laughs> ออกกำลังกายขาครับ ไปถึงนี่ก็ร้องเพลงไม่ไหวแล้วบัดนี้
ร้องเพลงไม่ได้แล้วผม
<laughs>
กลับบ้านร้องเพลงไม่ได้เลย
เพลงไม่ได้แล้ว เข้าถึงบ้านร้องเพลงไม่ได้แล้ว
กลับเถอะ
ยังไง
มีแต่ป่า
อ่ะกลับเถอะ ป่าที่บ้านก็มี
ใช่
ชอบธรรมชาติใช่ไหม
นะ
ครับสร้างป่า
ไหวไหม
อันนี้ต้นหวาย
มันลึกไปเรื่อยอะบัดนี้
อันนี้ไผ่ป่าเนาะ
หวาย
ลมช้างป่า
ไม่ต้นนี้
ไม่
ไม่แท้ต้นนี้
ไอ้ไม่
นี่นี่แหละนี่เหนียวเป็นเหนียวเลยนี่
ไป
นี่ไม่แท้ไม่แท้น้อยนี่
เออ
อืม
สายก็เข่าทนทนเฮ้ยดึงมาลงได้นี่ไม่นี่
ครับทีมงานช่าง
นี่นี่ไม่แท้น้อย
อ้าวแล้วไปไหนกันอีกแล้ว แล้วพ่อใหญ่ไปใส่ล่ะ
คอยไปเอาอยู่ในค่ายเนี่ยเขาไม่ได้ขึ้นก็ไปสูงดึงมาลงเลย
นี่เสียงนก
เรื่อง
นกนกนก
นี่มันบินเถอะ
โอ้จะพอหรือจะหยุดแค่นี้
เอิ้นแม่แป้ง
พูดพูดมีไฟย่าง
แป้ง
พี่แฟง
ไปก็ไปไปไงอ๋อเดี๋ยวเรามาดอกแป้งเอ้ยขากันไปไป
เออ
นี่พวกกวงพวก
มานี่
สร้างมันอันเขานะ
มาเรียกมาเอิญมา
แป้งไปหนาประจุบเนี่ยนะ
เห็นยังว่าคน
คนมัก
แต่โดนแล้วอยากคนมักเดินป่า
คนมักอ้าวครับ
ไม่รู้
กิโลครับ
จะหันหลังกลับแล้วครับเนี่ย
เอ้ยมาเด้อแป้ง
แม่เอ๋มานี่
อยู่บ่ลูก
แม่แม่เอ๋มานี่
ไปบ่ พ่อใหญ่อยาก